สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ TrueVisions Now ขอนำคุณผู้ชมไปติดตามการถ่ายทอดสดนะครับศึกฟุตบอลเมืองไทยลีกครับหรือว่าไทยลีกสองนะครับ ในสัปดาห์นี้ครับเกมในวันอาทิตย์ลำปาง เอฟ ซี ครับทีมอันดับที่สี่ เปิดบ้านที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางครับ รับการมาเยือนของมหาสารคาม เอสบีที เอฟซี นะครับ เกมเริ่มครับทีมเยือนบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ ชุดสีออกม่วงๆเนี่ยนะครับมหาสารคาม เอสบีที เอฟซี ใช่ครับ
ครับ พุทธศิลป์ก็เหมือนฝาแฝดเหมือนกันนะครับ <laughs> ผู้ช่วยนะครับ
ใช่พูดถึงก็เป็นแฝดวันนี้ ใช่ครับผู้ช่วย
ซ้ายหรือขวา
แล้วจังหวะนี้โอ้โหโอกาสทักทายก่อนของเจ้าบ้านครับลำปางว่าหลุดมายิงนนทวัฒน์วันนิด
นี่ก็มีตัวมาเบียดทำลายจังหวะด้วยนะครับ นี่ครับเติมขึ้นมานะครับ อื้อหือ ยังติด
มองหาเพื่อนให้แทงทะลุมาสวยจริงๆบ้านโอ้โหเข้าข้างแต่มีธงครับ
จังหวะ จ่ายลูกนี้ถือว่าเกมขึ้นมาครับ ดูครับมองแล้วก็ตัดทะลุ สี่คนเลยครับ ตอนช่องว่างตรงนี้ครับ แต่ว่าคิมออกตัวไปก่อนนะครับ
อ่ะครับมาดูจังหวะของไกรวิทย์ไกรวิทย์บุญลือครับคืนเข้ามาตรงกลางกระดกลูกนี้เมธีสารคำทันด้วยกระดกย้อนกลับไปแซมมวนโอ้โห
โอ้โห
ปัดไม่ถึงนะแซมมวนแต่ว่าเพื่อนมาช่วยโมงทิ้งออกไว้ได้ครับเป็นทางด้าน
ไม่มี วี เอ อาร์ นะครับดูครับเมทีเบิ้ลไปเนี่ยครับ โอ้โห เอฟซันครับ
โยนมาเสาแรกโอ้โหกระโดดแล้วว่าหนึ่งศูนย์เลยครับแต่ว่าฟาวไปแล้วครับ
โอ้โห
อ้าวตกลงไม่ฟาวไม่ฟาวไม่ฟาวเลยครับ
อ้าว
โอ้โหได้ประตูครับนี่ครับมหาสารคามขึ้นนำแล้วครับหนึ่งศูนย์ครับ
นี่ครับ เข้าไปครับ โอ้โห สถาพรเปิดมา แล้วบอลเนี่ยนะครับ มันฉลับคลุกคลิกมา สุดท้ายมาเข้าทาง โอ้ณัฐวุฒิโดนดึงแล้วเหมือนกันนะครับ ดูครับ จังหวะที่โดนดึง แต่ว่ายังเหยียดเท้า นี่ครับ
โอ้โหสหรัฐนี่คว้า ไคโอ ยัดมาหนึ่งสองเมธีบอลปิ้นมายิงติดบล็อกโอ้โหเอฟซอนผู้สินบอกแฮนด์บอลจุดโทษโอ้โห
อืม
ลำปางได้จุดโทษเลยครับ ไม่มี วี อาร์ ด้วยครับ
เอฟซันนะครับ นะครับไกรวิทย์ยิงสไลด์ยิงนะครับ แต่ว่าสไลด์ ของเอฟซันนะครับ
เจ๋งกว่ากัน เรียบร้อยครับโอ้โหพุ่งถูกนะครับ
ใช่ครับโอ้
แต่ไคโอยิงดีมาก
เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ดูครับยิงด้วยเท้าซ้ายครับ
โอ้
นิดเดียวครับ จังหวะ ไคโอแปลูกนี้ซ้ายครับแซมมวนก็พุ่งไปถูก
ดูดนิ้วก็เป็นการ
สื่อถึง
แสดงสัญลักษณ์เลยนะครับ
ครับ
โอ้โหแล้วก็จบครึ่งแรกเลยครับเกมคู่นี้ลำปางกับมหาสารคามครับ
ก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
มองยาว โยนบอมเข้ามาลูกนี้โอ้ยบอลตกจับได้แล้วดีดโอ้โหเรียบร้อยเลยครับสองหนึ่งครับโอ้โหอัสซัมเซาครับสุดยอดเลยครับ
โอ้โห แปเข้าไปครับ เหมือนใช้เท้าแตะบอลเนี่ยครับ นี่ครับกระทืบบอลลงมาแล้วก็แปมาโอ้โหลูกนี้
ความสามารถนะ
ใช่ครับ ประกบไม่อยู่เลยครับ ไม่มีใครมาถึงครับ อืมแปง่ายๆครับเรโนอัสซัมซาว
ผลต่างหนึ่งประตูเหมือนเดิมแต่ดูจังหวะทะลุขึ้นมาจังหวะนี้ เปิดคัตแบ็กกลับมาเอ้าโอ้โหสกัดออกหลังไปก่อนครับ
เอ้า อืม
ว่าได้แค่เตะมุมครับทางฝั่งของลำปาง
โอ้โห เกือบพลาดเสียจากจังหวะสวนเร็วเลยครับ ดูครับพาบอลมาของไกรวิลปาดเข้ามาจังหวะเคลียร์ของสถาพรครับ
ให้กับเมที ไคโอ มาเป็นทางแพทริกคูสครับ เปิดยอดเอ้าลูกนี้มีมุมยิงยิงคูสโอ้โหตีเสมอสำเร็จครับ
อือหือ
นี่แหละครับลำปางครับตัวสำรองแพทริกคูส
แนวรับเองก็เคลียร์ไม่ขาดเนี่ยเปิดมาแล้วบอลฉลับเมทีตวัดหมัก ปัดมานะครับของแซมมวนโอ้โหแล้วก็มีไคโอคืนกับหลังมาให้นะครับ แพทริกคูส อืมเป็นไกรวิทย์ครับที่แตะขึ้นกับ
โอ้ไทยต่อมาอภิสิทธิ์ อภิสิทธิ์คืนย้อนมาสารัต สารัตแถวสองขอซัดเองเลยโอ้ยปัดทิ้งออกมาได้แซมมอนปอกนิงแฮมว่าเกือบสามสองครับ
อุ้ยโอ้โห ดูว่ายิงเต็มข้อบอลพุ่งครับ
รอดึงจังหวะรอครับหาเพื่อนโฉบเข้าไป จะให้ครับเชื่อมกันคูสยิงซ้ายครับเบาไปหน่อย
พยายามปั่นครับ ตัวปฏิคุตมาจากเขาแล้วบอล แตะคืนมาแล้วครับตรงนี้ปั่นเบาเกินไปครับ
ไม่มีใครเข้าไปเองเลยโดนเขี่ยทีนึงยังไปต่อครับ อาซัมเซาไปต่อหลบมาสองโอ้โหแกปล่อยแกลากมาได้ไงปล่อยแกลากมาได้ยังไงโอ้โห
โอ้
เกือบโดนลูกสาครับว่าเอาไม่อยู่ครับผู้เล่นลำปาง
ย ครับดูเลี้ยงหลบมาพามาสามคนเลยหลุดมาครับแล้วพามาในกรอบเขตโทษดูครับเล็งไปเสาสองแล้วอืมเชียร์
โยนโค้งเข้ามาน่ากลัวโอ้
โอ้ย
ยบงไม่โดนครับแล้วบอลตกก็ออกหลังไปครับ
อืมเหมือนจะเคลียร์ได้ครับเรเยสสีเปิดโด่งโด่งเข้ามาแล้วนี่ครับโอ้โหไม่โดนเท้าครับ
นี่ครับ บอลตกมาจังหวะนี้ เก็บได้ครับอาซัมเซา แตะหนีมาอาซัมเซาเอาออกตัวไม่ดีเท่าไหร่โดนสารัตเอาไม่อยู่ครับเสียบจังหวะแรก แล้วก็โยนโค้งเต็มๆโอ้
โอ้โห
ย super save เลยครับว่าเดี๋ยวไปได้ทางด้านของวรเมธ กลับไปที่ไคโอใหม่ไคโอเปิดย้อนมาเอ้าบอลหลุดคูดจับขวางคูดยิงโดนเซฟ
เอ้า โอ้โห
แซมหมดปอกกันแฮม super save
ครับดูครับลูกนี้ครับมงจ่อๆกดลงพื้นเลยแต่ว่ายังปัดไม่ได้ครับแล้วตัดมาครับ แซมมวลมาเซฟบ้างครับดูครับเบียดเอาชนะได้แล้วครับปฏิคุตแต่ลูกนี้ยังติดโอ้ย
นิ่มมากคนเดียวคูดคนเดียวจะโชว์ได้ไหมโอ้โหโดนขวางไปก่อน
โอ้
แหม
โอ้ย
เอา นัทวุฒิเหลืองไปแล้วนะครับนี่เหลืองไปแล้ว
โอ้โหเหลืองแดงเลยครับอื
ใช่ครับ
ม
ไม่รอด